ภูมิประเทศและลักษณะทางภูมิศาสตร์ หากจะกล่าวถึงเมืองฝางหรืออำเภอฝางในปัจจุบัน เมืองฝางตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ สภาพทางภูมิศาสตร์ในปัจจุบัน มีพื้นที่ทิศเหนือติดอำเภอแม่อาย ทิศใต้ติดอำเภอชัยปราการ ทิศตะวันตกติดรัฐฉานของสหภาพเมียนมา ทิศตะวันออกติดอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย แต่หากย้อนกลับไปในอดีตเมื่อไม่นานนัก เมืองฝางหรือลุ่มแม่น้ำฝางนั้นเคยมีพื้นที่ประมาณ 2,000 ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขตหมายความรวมถึงพื้นที่อำเภอแม่อาย ซึ่งถูกแยกเป็นกิ่งอำเภอเมื่อปีพุทธศักราช 2510 และอำเภอชัยปราการ ซึ่งถูกแยกเป็นกิ่งอำเภอเมื่อปีพุทธศักราช 2531 จึงกล่าวได้ว่าการศึกษาถึงความเป็นไปในอดีตของเมืองฝาง จำต้องหมายความครอบคลุมถึงอำเภอแม่อายและอำเภอชัยปราการด้วยอย่างเลี่ยงไม่ได้
คือคำว่าฝางสมัยก่อนรวมทั้งแม่อายชัยปราการด้วย นะครับ
เดิมเมืองฝางถือเป็นเมืองโบราณ เป็นที่ตั้งของชุมชนบ้านเรือนของผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ จากการขุดค้นทางโบราณคดีเป็นไปได้ว่าอาจมีผู้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่ราว 1,500 ถึง 2,000 ปีก่อน
เราพาท่านมาเที่ยวรอบกำแพงเวียงฝางหรือคูเมืองฝางนะครับ ซึ่งในสมัยอดีตนั้นตรงนี้นะครับตามที่ กลุ่ม โบราณคดี สำนักศิลปากรที่ 7 นะครับได้มาสำรวจ ในการบูรณะซ่อมแซมเมื่อปีพ.ศ. 2559 นะครับก็ได้มาสำรวจว่ากำแพงเมืองฝางนี่สร้างขึ้นเมื่อใด แล้วก็ได้เอาคันดินแล้วก็ พวกอิฐเก่านะครับจำนวน 14 ตัวอย่างนะครับไปวัดหาค่าทางวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อให้ ทราบว่า สร้างขึ้นเมื่อใดและก่อนนั้นเป็นอะไรมาก่อนนะครับ
จากข้อมูลของกรมศิลปากรได้มีการตรวจพิสูจน์อิฐใต้กำแพงเมืองเก่า พบว่ามีอายุราว 1,300 ปี ทั้งนี้เนื่องด้วยสภาพภูมิศาสตร์ที่เป็นที่ราบลุ่มขนาดใหญ่ มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชพันธุ์ และเป็นแหล่งปลูกข้าวขนาดใหญ่ตั้งแต่อดีตกาล มีแม่น้ำที่สำคัญสองสายไหลผ่าน อันได้แก่ แม่น้ำฝางซึ่งไหลขึ้นทิศเหนือไปจรดแม่น้ำกก และแม่น้ำกก ซึ่งไหลจากพื้นที่เทือกเขาในเมืองเชียงตุง เขตรัฐฉาน จากนั้นไหลรวมกันไปทิศตะวันออกผ่านจังหวัดเชียงราย แล้วไหลย้อนขึ้นไปทางทิศเหนือจรดแม่น้ำโขง บริเวณสบกก อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย นอกจากนี้เมื่อวิเคราะห์จากแผนที่ทางภูมิศาสตร์เพิ่มเติม จะเห็นว่าเมืองฝางเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างแม่น้ำสำคัญในภูมิภาคสองสาย คือแม่น้ำสารวินหรือแม่น้ำคงในสหภาพเมียนมาซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก กับแม่น้ำโขงซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออก เมืองฝางจึงเป็นจุดเชื่อมต่อของผู้คนที่เดินทางระหว่างสองสายน้ำสำคัญ
มีทั้งทุกเชื้อชาติทุกภาษานะครับเข้ามาตรงนี้นะครับสมัยที่มาสร้างเมืองฝางใหม่นะครับพ.ศ. 2416 เป็นต้นมานะครับก็สืบค้นว่าตอนนั้นก็มันเป็นเมืองร้างนะครับเนาะก็มีทั้งไทยใหญ่ไตลื้อนะครับแล้วก็ที่ชมสำคัญคือตอนที่มากับเจ้าราชสัมพันธ์เนี่ยหรือว่าเจ้าน้อยพุทธวงศ์เนี่ยครับเนาะก็มาจากอำเภอแม่ริมมาจากอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอสันป่าตองนะครับมีทั้งเชียงแสนเชียงรายอำเภอพร้าวนะครับลำพูนนะครับรวมทั้งเมืองตนเมืองศาสตร์ฝั่งนู้นนะครับที่มาค้าขายแล้วก็คนที่มาอยู่เมืองฝางนะมีหลายชาติพันธุ์นะครับปัจจุบันนี้ก็มีถึง9ชนเผ่านะท่านนะ
การตั้งถิ่นฐานในเมืองฝาง มีข้อมูลทางประวัติศาสตร์ย้อนไปในยุคราชวงศ์สิงหนวัติช่วงระหว่างปีพุทธศักราช 600 ถึง 650 ว่า ได้มีการอพยพของชนชาวไทยใหญ่ ข้ามแม่น้ำสารวินเข้ามาสร้างบ้านแปลงเมืองในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำจันทร์แม่คำและแม่กก จึงเป็นไปได้ว่าในช่วงเวลาดังกล่าวน่าจะมีชาวไทยใหญ่เข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ในลุ่มแม่น้ำฝางแล้ว ต่อมาเมื่อราชวงศ์สิงหนวัติสามารถสถาปนาอำนาจเหนือพื้นที่บริเวณลุ่มแม่น้ำกกได้สำเร็จ ก็มีการผสมผสานกันระหว่าง ผู้คนชาวไทยใหญ่และชาวไทยลาวซึ่งครองดินแดนอยู่ก่อน จนเกิดชนชาติใหม่ที่เรียกว่าชาวไทยยวนหรือโยนกหรือโยน นับแต่นั้นบริเวณลุ่มแม่น้ำฝางจึงกลายเป็นชุมชนใหญ่ของชาวไทยยวนสืบมา ต่อมาปีพุทธศักราช 638 พระเจ้าสิงหนวัติได้สถาปนาเมืองโยนกนาคพันธ์ ขึ้นเป็นราชธานีซึ่งปัจจุบันเมืองดังกล่าวมีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่จันและอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เมืองฝางก็เป็นหนึ่งในเมืองบริวารของเมืองโยนกนาคพันธ์ กระทั่งพุทธศักราช 1088 เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทำให้เมืองโยนกนาคพันธ์ถล่มล่มกลายเป็นหนองน้ำใหญ่ ปัจจุบันเรียกบริเวณดังกล่าวว่าเวียงหนองหล่ม จึงเป็นจุดสิ้นสุดยุคราชวงศ์สิงหนวัติส่วนชาวเมืองก็ได้ย้ายไปสร้างเมืองใหม่ชื่อเวียงปรึกษา ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเชียงแสนในปัจจุบัน นอกจากนี้ในช่วงเวลาเดียวกันในตำนานมีเรื่องเล่าถึงกลุ่มชาติพันธุ์ลัว ซึ่งเริ่มมีบันทึกว่ามีการสถาปนาราชวงศ์ละวะจักรราชขึ้นประมาณปีพุทธศักราช 1181 โดยมีพญาลวจักรราชเป็นต้นราชวงศ์ ซึ่งพญาลวจักรราชนี้ นักวิชาการให้ความเห็นว่าพระองค์สืบเชื้อสายมาจากปู่เจ้าลาวจก พระองค์น่าจะได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์แห่งทวารวดี ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่นครปฐม ในขณะนั้นอาณาจักรทวารวดีมีเดชานุภาพมาก สามารถแผ่อิทธิพลไปยังแคว้นต่างๆทั่วสารทิศ นอกจากนี้คำว่าลาวในสมัยนั้น นักวิชาการได้ให้ความเห็นว่าเป็นคำที่มีความหมายถึงผู้เป็นใหญ่ หรือกษัตริย์ และเชื่อว่าในอดีตปู่เจ้าลาวจกได้นำคนจากพื้นที่สูงบริเวณดอยตุง ลงมาสร้างบ้านแปลงเมืองบนพื้นที่ราบตีนเขาเป็นเมืองเงินยาง ซึ่งปัจจุบันอาจเป็นเมืองเวียงพางคำในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ปู่เจ้าลาวจกถือเป็นต้นราชวงศ์ลาวจักรราช ต่อมาพญาลวจักรราชได้ขึ้นเป็นใหญ่เหนืออาณาเขตเมืองโยนกนาคพันธ์เดิม และได้ย้ายศูนย์กลางอำนาจมาสร้างเมืองหิรัญนครเงินยาง หรือเมืองเชียงแสนในปัจจุบัน ประมาณปีพุทธศักราช 1184 พญาลวจักรราชทรงดำริให้สร้างเมืองอีกเมืองหนึ่งขึ้นทางตอนต้นแม่น้ำกก
ก็อย่างเมืองฝางยุคแรกนั่นก็คือยุคพระเจ้าละวะจังกราชก็คือ ทรงสร้างเมืองฝางเมื่อปีพ.ศ. 1184 นะครับก็คือเป็นการกำเนิด เมืองฝางครั้งแรกขึ้นมา
แล้วก็แผนที่เมืองฝางนะครับมีสันฐาน ลักษณะคล้ายกับฝักฟางนะครับก็เลยตั้งชื่อว่าเมืองฝางเป็นต้นมานะครับอันนี้เป็นเรื่องราวพงศาวดารโยนกได้กล่าวถึงนะครับ
ในขณะนั้นเมืองฝางมีเมืองเล็กเมืองน้อยเป็นเมืองบริวารอีก3เมือง คือเมืองหาง เมืองศาสตร์ และเมืองจวาดน้อย นอกจากนี้ยังให้สร้างเมืองซึ่งอยู่กึ่งกลางระหว่างทางจากเมืองหิรัญนครเงินยางกับเมืองฝาง คือเมืองช้างรอย หรือเมืองเชียงรายในปัจจุบัน โดยใช้แม่น้ำกกเป็นเส้นทางสำคัญในการคมนาคม หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้สร้างเมืองร้อยเต่า หรือเมืองเชียงของขึ้นบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง อันเป็นเมืองที่เชื่อมเส้นทางการติดต่อไปยังเมืองเชียงทอง หรือเมืองหลวงพระบาง ทำให้ปลายสมัยของพญาละวะจักรราช เมืองหิรัญนครเงินยาง มีหัวเมืองสำคัญจำนวน4เมือง ได้แก่ เมืองหิรัญนครเงินยาง เป็นเมืองหลวง ตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำกกติดแม่น้ำโขง เมืองฝาง ตั้งอยู่บริเวณต้นแม่น้ำกก เมืองเชียงรายตั้งอยู่ตอนกลางแม่น้ำกก และเมืองเชียงของตั้งอยู่ตอนใต้แม่น้ำโขง นอกจากกษัตริย์ทวารวดีจะให้การสนับสนุนแก่พญาละวะจักรราช ให้ราชาภิเษกขึ้นครองแคว้นหิรัญนครเงินยางแล้ว ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันก็ทรงสนับสนุนให้พระนางจามเทวีขึ้นมาครองเมืองหริภุญชัยลำพูนเมื่อปีพุทธศักราช 1203 ซึ่งหากย้อนกลับมาเปรียบเทียบกับการสร้างเมืองฝางจะเห็นได้ว่าพญาละวะจักรราชทรงสร้างเมืองฝางก่อนพระนางจามเทวีจะทรงสร้างเมืองหริภุญชัยลำพูนราว 20 ปี ครั้นล่วงมาถึงรัชกาลที่ 18 ในสมัยของพญาลาวเงิน ปีพุทธศักราช 1639 แคว้นหิรัญนครเงินยางเชียงแสนก็ได้ขยายตัวขึ้นอีกเท่าตัวโดยครอบคลุมพื้นที่จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา อำเภอฝาง อำเภอแม่อาย อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ อำเภองาว อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง นอกจากนี้ยังรวมถึงเมืองหาง เมืองศาสตร์ เมืองจวาด เมืองกวาน เมืองตุม ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในรัฐฉาน จะเห็นได้ว่าอาณาเขตของเมืองฝางในยุคดังกล่าวมีพื้นที่ทิศตะวันออกติดเมืองเชียงรายที่กิ่วสไต ปัจจุบันเป็นพื้นที่รอยต่อของอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ กับอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย
ทิศเหนือก็ติดเมืองหมึกสาดนะครับของประเทศเพื่อนบ้านนะครับถ้าทิศตะวันตกจดแม่น้ำยาสวินหรือสารวินนะครับ
ทิศใต้ติดเมืองหริภุญชัยลำพูนที่ดอยเวียงผาและดอยหัวโท ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเมืองฝางในยุคปัจจุบันมีพื้นที่เหลือเพียงครึ่งหนึ่งของเมืองฝางในยุคโบราณ